อุ้ยน่ารักรีบเอาไปปล่อยทะเลไป
เหมือนมันหายใจไม่ออกเลย
ไปเลย เอาไปปล่อยที่เดิมด้วยนะ
บ๊ายบายเจ้าปูน้อย
โอเค
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะขอพักงาน อาร์ ซี ทุกอย่างเอาไว้นะครับผม เพราะว่าจะต้องไปตามคำมั่นสัญญานะครับ วันเกิดลูกๆสามคน พอดีว่าสามคนนี้เขาเกิดเดือนเดียวกันเดือนตุลาคมนะครับ ก็เลยจะพักงานฮองาน อาร์ ซี นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะครับผม ไปครับ รู้จักพักผ่อนกันบ้างนะครับผม แชะ แชะ โอเค ถึงแล้วนะครับ Dinosaur Kingdom นี่ไตรไตร
ถ่ายรูปให้หน่อย ไม่ใช่ค่ะ ชายชายมานั่งถ่ายรูปกับแม่หน่อยชายชายเร็ว
ตัดการ์ด มานี่ก่อนลูก เร็วลูก ตัดการ์ด
เร็วน้องน้อง ให้ความร่วมมือหน่อย รีบทำจะได้รีบไป อุ้ยร้อนตูด
มองกล้อง น้องโบมองกล้อง โบมองกล้อง โอเค
น้องโบอย่าเพิ่งไป รอแม่ด้วย
อ้าวทำไมตัวนี้ไม่ขยับแล้วอ่ะ
นี่มานั่งตรงนี้มาแม่ถ่ายให้
ทำไมตัวนี้ไม่ขยับแล้วอะลูก หรือเราต้องเดินไปใกล้ๆ มันน่าจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะ เอาไม่ไม่ขยับแล้วอ่ะ อ้าว เมื่อกี้มันขยับป่ะ นี่ไง นี่ไง ขยับแล้ว <laughs> เออ นี่นี่นี่ขยับแล้วนี่ เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เพิ่งขยับเลยนะ มันไม่ขี่อ่ะ
ขึ้นไปขี่ได้ยังไงล่ะลูก โอ้โห หางกระดิกด้วย เออ อย่างนี้ก็สมจริงหน่อย
หวานเจี๊ยบ
มีหางกระดิก นึกว่าขยับแต่ปาก สวย สวยครับ เออ สวยดีฮะ สวยดี ร้องด้วย ไม่เป็นไร หัวโหนก หัวโหนก นู่นตัวข้างในนู้นสวยตัด โอ้ ตัวนี้สวยนะครับ หางกระดิก หางกระดิก <laughs> น้องโบกลัว
โบยืนตรงเมื่อกี้ก่อน ยืนตรงเมื่อกี้ก่อน อ่ะ เอาแมสออก
ทีนึงนะกลัว
ร้องด้วย เอา ถึงแล้วนะครับผม นี่ สวยมากนะครับ คนน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นหาดทรายของทางสวนอาหารหาดทรายส่วนตัวนะครับ คนน้อยมาก นี่มีพาย มีพาย surfboard ด้วย <laughs> มีเรือ อะไรก็ไม่รู้ครับ ลำเบ้อเร่อเลย โบอย่าวิ่งลูกระวังเสือเปลือกหอยด้วย
โฟกัสไปลอยอีกแล้วครับ <laughs> หมดแรงยังคะ หมดแรงยังคะ เล่นตั้งแต่สว่างยันมืดเนี่ย หันหน้ามาหน่อยค่ะ หมุนหมุนมาหมุนมาหมุนมา เรือมาแล้ว อือหือ ดูพี่ๆดิติดใจอะไรตรงนั้นอะ
ยิงเลยยิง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  <laughs> บรรยากาศยามเช้าวันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปทะเลกันยามเช้าแล้วค่อยกลับมาเล่นสระว่ายน้ำกันนะครับ <laughs> นี่ครับนี่ก็อาหารเช้านะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับผมเลือกได้เลย หนูกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมากินขนมปัง มุมกาแฟมุมกาแฟมีนะครับนี่ อากาศยามเช้า ก่อนไปเล่นน้ำทะเลอีกรอบ มนุษย์เมีย มนุษย์เมีย มนุษย์เมียสั่งให้ปิ้งขนมปังให้หน่อย นกเอากี่แผ่นนกเอากี่แผ่น เอากี่แผ่น สองแผ่นครับตามนั้น โควิดใช่ไหม ทำมาปิ้งขนมปังไหมลูก เดี๋ยวเขาก็จะหมุนออกมาเองลูกจะเอาแบบโควิดหรือเอาแบบขาวก็ได้ เห็นนะแล้วก็เทออกมา เอาดิหนูหยิบไปเลย นี่
ใครไปถึงภาคก่อนคนนั้นชนะ ใครไปถึงไม่กระจกนั้น โบย เอ้ยเรือล่มโอ๊ยโอ๊ยเรือ เรือตีหัวเรือตีหัวเรือตีหัว เรือตีหน้า เรือตีหัวโบยมานี่ค่ะ
เออ
<laughs>
ลงมาอีกแล้วน่ะตัดตัวที่มันรออยู่อ่ะมันหิวลูก ตัวข้างล่าง
เนี่ยเนี่ยตัวที่เขายืนรอเนี่ย โอ้โหนี่เขาน่าจะอิ่มแล้วลูกนิ่งเชียว
อันนี้อันนี้หิวเชือก ระวังลื่นลงไปนะคะ
อุ้ยตัวนี้แบบอยู่ในน้ำนานมากจนจนกระดองเป็นตะไคร่เลยอ่ะ
นี่นี่นี่
กินก่อนแล้วกินให้โดนเลย
เป็นตาไคร่ไปเลยเหรอ
นี่นี่นี่โผล่หัวมาแล้วโผล่หัวมาแล้วเนี่ย
โฟกัสระวังลื่นตก
ดูดิกระดองเป็นตะไคร่เลยอ่ะ อย่าแกล้งเขาลูก ยื่นก็ยื่นให้เขาไปตรงๆ
โบรอตรงนี้เดี๋ยวเขาก็มา
ทำไมอยู่ในน้ำไม่ยอมขึ้นมาฮะ
โฟกัสลูกไปไหนไม่กินก็ปล่อยลูก
โอ้เยอะเลย ตรงนู้นตัวใหญ่มากแต่เราเราไม่เดินไปหรอกลูก
ไหนบ้าง รอนั่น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 มาแล้วน่ะ
ตัวนี้เขาไม่หิวแล้วลูก
อืม
<laughs> โอ้เก่งจังเลย โฟกัสนิ่งๆดิลูกโฟกัสนิ่งๆ
โฟกัส โฟกัสแม่บอกว่าไง เสื้อก็เปิดแล้วน่ะเสื้อก็เปิดแล้วน่ะชายเสื้อข้างล่างอ่ะ ลุกขึ้น
อย่าให้เสื้อเปิด
มันลากพื้น
แน่ๆเขาโผล่หัวมาแล้วลูกโบ
อย่าต้องให้แม่พูดหลายรอบ
อ่ะจิ้มจิ้มให้โดนลูกค่อยๆจิ้ม
กินไม่ได้ ชอบอยู่ที่ตะกร้า
อ่าอ่าพ่อจับพ่อจับให้พ่อจับให้ อ่าให้เข้าไปปึ๊บ
ระวังจิ้มปากมันนะ
โอ้โห หมับหมับ
ชึบ
อืมอืม อ่ะให้เขาเบาๆลูกน้องโบไม่ต้องเดินไล่เดี๋ยวตกร่องมันมีร่องอยู่ เออนั่นแหละหย่อนไป โอ้โห นี่นะครับผมมาย้อนวัยนะครับตอนเราเป็นเด็กๆแต่วันนี้ผมพาลูกๆมาแทนนะครับ นี่ครับ
ต้องค่อยๆนะลูกตัวยิ่งใหญ่ยิ่งตกยากปลากัน
โฟกัสได้ตัวหนึ่งแล้วปลากันยากเพราะมันหนัก เทอย่าให้โดนกระดาษสานะลูก
มันต้องตักดูใน YouTube ไม่แรงมากนะลูก เพราะกระดาษสามันโดนน้ำมันจะยุ่ยหนูว่าที่โล่งๆที่ลูกตรงนั้นมันติดขอบ ตักแล้วก็แบบช้อนเข้าเลยอะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเท่านี้นะครับ การเที่ยวก็คือสิ่งสำคัญนะครับผม การพักผ่อนหลังจากการทำงานเหนื่อยๆครับผม โอเคครับ